สวัสดี
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองสาวสุดสวยอีกแล้วนะคะ กับกิจกรรม
จี้กงแจกแหลก
แจกกระจาย
ทุกสัปดา
สัปดา ห์
ห์ครั้งนี้
ครั้งนี้สัปดาห์ที่
ยี่สิบสาม ค่ะ
โอ้ยี่สิบสามแล้วเท่าอายุเลย
โห เดินทางมาไกลค่ะ โอ้ยจริงเหรอคะ น่ารักจังเลยอะคุณน้อง
ค่ะเราเอ่อมาพูดถึงวิธีการสั่งซื้อกันดีกว่าเนาะ
จ้ะ ง่ายๆ
ก็วิธีการสั่งซื้อนะคะมี สอง วิธีด้วยกันค่ะ
ค่ะ
คือทางออนไลน์นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท JikongOil ดอท คอม ค่ะ
ค่ะส่วนวิธีที่สองค่ะยกหูโทรศัพท์หาเรานะคะแล้วจี้กงก็ไปหาคุณถึงบ้านเลย
ใช่แล้ว
แกะซองฟอยล์นะคะแล้วก็เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ถูกต้องนะคะแบบนี้แล้วส่งมาหาเราค่ะที่ตู้ปนเจ็ดสี่เก้าปนจบางรักกรุงเทพหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ค่ะ
ค่ะ ห้าศูนย์ศูนย์ใช่แล้ว
ทุกอย่างก็จะมารวมอยู่ในนี่
ในนี้ก็เหลืออีกแค่ไม่กี่เดือนแล้วนะคะ
เอ ใช
เราจะจบแคมเปญนี้แล้ว
่ ใช่สี่พฤศจิกายนนะคะ
ก็อย่ารอช้าค่ะ ยิ่งส่งมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะ
ถูกต้องค่ะได้ทุกสัปดาห์จริงๆนะคะส่งกันมาเยอะๆ
ค่ะ ค่ะ
โอเค
เริ่มเลยกับ
เริ่มเลยรางวัลแรก
รางวัลแรกเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทค่ะ มี ห้ารางวัลด้วยกัน จะเป็นใครบ้าง
ใช่ ท่านแรกของสัปดาห์ที่ยี่สิบสามค่ะ
ท่านแรกค่ะ
มาแล้วค่ะเป็นซองฟอยล์นะคะคุณบุญมีเกตแก้วนะคะอันนี้จากกรุงเทพค่ะ
คุณ ท่านที่สองค่ะ
ท่านที่สองนะคะคุณณภาชัยชลินนะคะอันนี้จากกรุงเทพเช่นกัน
ท่านที่สามค่ะ
ท่านที่สามนะคะ คุณกาหลงจันใจดีค่ะอันนี้ก็จากกรุงเท
เย
พโอ้โหคนกรุงเทพซื้อกันเยอะ
้ ต่อไปท่านที่สี่ค่ะ
ท่านที่สี่ค่ะกับ หนึ่งพัน บาทนะคะคุณชูจิตคตะวงศ์นะคะก็จากกรุงเทพเหมือนกันและท่านสุดท้ายค่ะ
กรุงเท พ ท่านสุดท้ายกับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทค่ะคุณ
คุณ หนึ่งพัน บาทนะคะ คุณบุญทวีสุขสำราญค่ะจากกรุงเทพอีกแล้วยินดีด้วยโอ้ยวันนี้กรุงเทพเหมา
เย้
หนึ่งพัน
ใช่
นะคะโอเค
ต่อไปค่ะเงินรางวัล สามพัน บาทค่ะ ห้ารางวัลด้วยกันจะเป็นใคร
ห้ารางวัลจะเป็นใคร
ลุ้นลุ้นลุ้น
ลุ้นกันลุ้นกัน
คนแรกค่ะ
สวดมนต์ไหว้พระกันให้ดีๆนะคะ คนแรกนะคะ คุณณัฐกิจพืชนวรัตน์นะคะอันนี้จากสุโขทัยค่ะ
ท่านที่สองค่ะ
ท่านที่สองคุณรสสุคนนาฏมณีนะคะอันนี้จากระยองท่านที่สามค่ะ
จากระยอง ต่อไปท่านที่สาม
กับ หนึ่งพัน บาทไอ้ สามพัน บาทนะคะโทษทีค่ะคุณอัฐปรีชาช่างเขียนนะคะอันนี้จากเชียงรายนะเจ้า
เย่
เย
ต่อไปท่านที่สี่
่ ท่านที่สาม ท่านที่สาม
ท่านที่สามเหรอคะ
ไอ้ท่านที่สี่ค่ะโทษที
ท่านที่สี่ค่ะ
ท่านที่สี่คุณพักจีดาแก้วโยธานะคะอันนี้จากกรุงเท
กรุงเทพ
พและท่านสุดท้ายกับสามพันบาท
ต่อไปท่านสุดท้ายเงินรางวัลสามพัน บาทจะเป็นใคร
เป็นใครคะสำหรับสัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม โอ้โหตัวใหญ่มากคุณณัฐวัฒน์ ดาวงตวงทองวัฒนาโทษทีนะคะอันนี้จากยะลายินดีด้วยค่ะ
ดวงทอง ยะลา แสดงความยินดีด้วยนะคะต่อไปรางวัลใหญ่แล้ว
แสดงความยินดีด้วยค่ะ
ห้าพัน บาท เป็นใคร
ห้าพัน บาทหนึ่งรางวัล
มีหนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะ
เป็นใคร
เป็นใครบ้าง คุณอุ้ยเตรียมนะหนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม อ้าว
อุ๊ยขอโทษค่ะ
เอาใหม่ เอาใหม่นะคะเอาใหม่
เอ้ยจับไม่ได้เลยค่ะ
เอาใหม่นะคะหนึ่งสองสาม คุณ
คุณกาญจนะ กาญจนาจันจุติจากเลยค่ะ
กาญจนา เย
แต่
้
ไม่มีเบอร์โทรมาให้เรา นะคะ
อยู่ข้างในหรือเปล่า
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ
หรือเปล่า
ขออนุญาตนะคะ อันนี้ไม่มีเบอร์โทรมาจริงๆนะคะ
อืม
ทางเราต้องขออนุญาตจับใหม่นะคะ
จับใหม่ค่ะ
ยังไงนะ ที่อยู่ไม่มาแต่เบอร์เนี่ยต้องมานะคะ
ต้องมีเบอร์นะคะ
โอเค ลุ้นค่ะ
เอาใหม่ค่ะหนึ่งสองสาม
ใครคะ โอ้
เป็นคูปอง
เป็นคูปองนะคะ คุณ
กาญจนา
กาญจนาอังครพัฒพัฒ
พัดกุล
พัฒกุล นะคะ อันนี้จากกรุงเท
มีเบอร์ศูนย์สอง
พนะคะ
เย้
ยินดีด้วยค่ะ
ก็ สามารถเช็ครายชื่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท JikongOil ดอท คอม นะคะ หรือว่าติดตามได้ที่หน้าแฟนเพจ Facebook ของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วก็ส่งกันได้อย่างนี้นะคะ ตลอดทุกสัปดาห์เลย
ใช่ อย่าลืมนะคะว่า สี่ พฤศจิกายนเราจะจบแคมเปญนี้แล้ว รีบส่งกันเข้ามาเยอะๆ
ใช่อีกแค่ไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นค่ะ
ใช่
สำหรับสัปดาห์นี้ไปแล้ว
โอเค
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ